สวัสดีค่ะ พวกเราพักกันที่ม่อนผาแก้วค่ะ
สนับสนุนโดย ร้านโตโม่พรมกระดุม ผลิตพรมรถยนต์ทุกชนิด ขายปลีกขายส่งทั่วประเทศ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด สอง หก เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก ห้า เก้า ผมรอบริการอยู่นะครับ
เราเดินทางออกจากที่พักแค่เพียง สองร้อย เมตร ก็มาถึงที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วค่ะ
เออ นี่แหละเรานอนตรงนี้ดีปะล่ะ
พวกเราขอตัวเข้าไปไหว้พระกันก่อนนะคะ
เรานั่งไหว้
ขอเจริญพรญาติโยม มีโอกาสมาได้
แบมือ พี่โม
ขอขีดให้มาม่าได้ไหมอ่ะ
พี่โม เดี๋ยวก่อนดิอ่ะพี่โมมาแบมือ
ไปหยิบดอกไม้กันก่อนนะโยมนะ จะร่วมบุญกับเรื่องก็ดีบุญเสาเข็มสร้างอุโบสถก็ดีนะตรงนี้ ร่วมบุญกันได้นะโยมนะ
พวกเราใช้เวลาอยู่ที่วัดกันค่อนข้างนานค่ะ เพราะเด็กๆยังอยากอยู่ที่วัดต่อค่ะ
พี่โมดูอะไรนี่เร็ว เห็นเปล่า
พญานาค
เออเก่งอ่ะ
เด็กๆยังคงทำบุญทุกจุดนะคะ แต่ที่สำคัญเลยเด็กๆไม่ลืมคิดถึงคุณตาค่ะ เด็กๆพากันทำบุญเผื่อคุณตาด้วยนะคะ
อันนี้หนูทำให้คุณตานะครับ
หมดเลย
ฉันก็นะอย่างนั้นหนูไม่เคยรอนานหนูเคยรอ
พวกเราพร้อมจะไปกันต่อแล้วค่ะ
โอ้เขามีต้นในนี่ด้วยอะลูก
เรามากันที่ร้านกาแฟเหลียงซานคอฟฟี่ค่ะ
สีชมพูชมพูที่ลูกเห็นนะลูกรู้เปล่าคืออะไร
เขาว่ากันว่าวิวที่นี่ค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ
Yes เห็นป่ะ โอ้ชันไหมล่ะ ชันมากอ่ะ ก็นั่งรถลงมา
อ๋อหนูก็นึกว่าให้เดินลงมาครับ
โอเค
เราเข้าไปซื้อบัตรกันก่อนค่ะ
อ๋อ ก็คือบัตรเนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยผู้ใหญ่ท่านละหนึ่งร้อยเด็กเนี่ยไม่เสีย อ่า แล้วก็บัตรเนี่ยสามารถไปแลกกาแฟได้เลย
และตอนนี้รถก็มาถึงแล้วนะคะ ทางขึ้นค่อนข้างชันมากเลยค่ะ ไม่อนุญาตให้นำรถส่วนตัวขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงกันแล้วนะคะ ที่นี่มีบริการเครื่องดื่มและเบเกอรี่ค่ะ หม่าม้าพยายามหลอกเด็กๆ แต่ก็ไม่สำเร็จนะคะ
อ้าวก็อันนี้ก็คือครัวซองนี่แหละ แต่ว่าหน้าตาเขาจะทำแบบเป็นอันนี้ แต่ถ้าครัวซองที่เรากินน่ะของเจมบรองอ่ะเขาไม่ได้หน้าตาอย่างนี้ถูกปะแต่อันนี้เขาทำแบบทรงอ้วน แต่เขาอาจจะอร่อยก็ได้นะ ลูกต้องเปิดใจ อันนี้ก็คือใส่ชีส อ๋อแม่ใช่เปล่าไม่ได้นึก white chocolate ไม่รู้ กระดาษช็อกโกแลต ลองดูไหมล่ะคะ
เอาครับแต่ว่าไอ้พังๆนี่หนูไม่เอานะ
ก็ขาวๆก็คือ white chocolate ที่ลูกไปกินที่เวิร์มาร์เก็ตอ่ะ
เนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นผัก
ใช่ เป็นอะไรนะ
มันเป็นผัก
เป็นผักตาย แม่สั่ง เหลียงซานคอฟฟี่นะ แล้วก็สั่งชาเขียวเย็น เนี่ย ถ้าเหลียงซานกับชาเขียวเย็นเนี่ย เขาเอาใบเนี้ยไปแลกเลย แล้วก็สั่งอะไรนะ ไอของโมชิอ่ะ ของโมชินี่ร้อยห้าสิบบาท เค้กอ่ะ แล้วก็คาราเมลมัคคิออโต้ก็คือใช้คูปองเนี่ย ได้สามอันสามแก้วเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
เออ ได้สามแก้ว
อ้าวเรามีสองใบเหรอ
เออ เรามีสองใบ แต่อันเนี้ยเห็นว่าเขาคิดตังค์เนี่ยเขาคิดแค่ของโมชิคนเดียว ที่เป็นขนมเค้ก
เหรอแล้วมันมีมูลค่าราคา
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าก็เห็นอยู่นะว่าเหลียงซานคอฟฟี่เนี่ยแก้วละเก้าสิบ ชาเขียวเย็นก็แก้วละเก้าสิบ แล้วก็มัคคิออโต้เนี่ยแก้วละร้อยหนึ่ง
อ่าโชว์โชว์ให้ดูด้วย
อืม
ไม่ได้มั่วนะจ๊ะ
นี่ รอต้องรอเรียกนะคะ อันนี้ต้องรอเรียก แต่ก็ดีเขาก็โอเคอ่ะ
รอเถอะ
คือการบริการอะไรดีแต่ว่าคนอ่ะ อาจจะค่อนข้างเยอะ
ก็
วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะคะ แต่ก็คนเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็ลองท้องมาอย่างเราสักหน่อยหน่อย
ก็จะดีกว่า
ก็ก็โอเคก็จะไม่หิว
แต่ว่าบรรยากาศก็โอเคสวยงาม ถือว่าขึ้นมาชมธรรมชาติอะเนาะ
ว่ามันเห็นยันเลยเลยยันขอบแบบ โหไม่รู้
สุดขอบฟ้า
ไม่รู้กี่ลูกอ่ะใช่ป่ะ
น่าชื่อแบบร้านกาแฟสุดขอบฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ว่ามันจุดของฟ้าจริง
สุดขอบฟ้าจริงใช่ไหมลูก
ใช่ไหมลูกจะเห็นหมดเลยว่าภูเขานู่นน่ะมันเป็นลูกนู่นเห็นป่ะ
มาม่ารู้สึกถึงความคุ้มค่าที่ได้มาที่นี่เลยค่ะ วิวที่นี่ค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ
พนักงานเสิร์ฟฉันหล่อมาก อ้าว จะไปหากินอะไรข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่ ลงไปหยิบรองเท้า
อ๋อ จะกินรองเท้าเลยเหรอ
ไม่ได้ลงไปหยิบรองเท้า
เครื่องดื่มและเบเกอรี่ก็อร่อยมากค่ะ พวกเราขอมานั่งเล่นกันในส่วนของข้างหลังบ้างนะคะ ข้างหลังนี่วิวก็สวยไม่แพ้ข้างหน้าเลยค่ะ ตอนนี้ได้เวลาต้องไปกันต่อแล้วนะคะ ตอนลงนี่หวาดเสียวกว่าตอนขึ้นอีกค่ะ พวกเราเดินทางกันต่อ เพราะเราไม่สามารถบอกได้เลยว่า การเดินทางของพวกเราจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แล้วพบกับพวกเราได้ใน อี พี ต่อไปนะคะ